นิยายเรื่อง Fake love รักปลอมๆ
ตอนที่สิบห้า กระสับกระส่าย พาร์ทหนึ่ง ผมยอมรับว่าผมไม่พอใจที่พี่บีน่าอะไรนั่นมาใกล้พี่คี และพี่คีก็ไม่ให้เกียรติผมเลย มากอดผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตาผมได้ยังไง ไหนบอกว่ารักผมนักรักผมหนา แบบเนี้ยไม่ไว้หน้ากันชัดๆ จะพลิกตัวไปมาอีกนานไหม ม้านอนไม่หลับนะ ซีนอึดอัดพุงอ่ะ ก็นอนแบบนี้ตลอดแหละ ผมหาข้ออ้าง ที่จริงแล้วผมไม่ได้นอนดิ้นอะไรเลย แค่โดนพี่คีล็อกไว้ในอ้อมกอด พร้อมลูบหลังให้ ผมก็หลับสนิทท่าเดิมยันเช้าแล้ว เฮ้อ งั้นม้าไปนอนโซฟาให้ซีนหลับก่อนแล้วม้าจะขึ้นมานอนด้วย ผมอยากกลับห้อง ผมทนอ้วกไม่ไหวแล้ว ไม่ได้กลิ่นพี่คีผมเวียนหัวไปหมด ม้า อะไร ซีนอยากเอาหมีเน่า ซีนนอนไม่หลับถ้าไม่มีหมีเน่าอยู่ข้างๆ ผมหาเรื่องกลับห้องโดยการใช้หมีเน่ามาเป็นข้ออ้าง และไปอยู่คอนโดก็ไม่เห็นจะเอาหมีเน่าไป ทำไมนอนได้ ม้ารู้ทัน ก็ ก็ที่คอนโดมันมีตุ๊กตาตัวอื่นอยู่นี่นา ผมแก้ตัว ที่จริงผมเลิกนอนกอดตุ๊กตาไปนานแล้ว แต่กอดพี่คีแทน บ้าชิบหาย ทำไมผมเพิ่งรู้ตัวนะว่าพี่คีมีอิทธิพลกับผมแม้กระทั่งเป็นตัวแทนของตุ๊กตา งั้นเดี๋ยวม้าไลน์ไปบอกคีให้เอามาให้ ไม่ต้องอ่ะ ซีนไปเอาเอง ผมรีบลุกขึ้นเมื่อคาดว่าแผนหนีกลับห้องไปนอนจะสำเร็จ อยากไปเอาหมีเน่าหรืออยากไปหาพี่เขา ซีนแค่จะไปเอาหมีเน่าหรอก อีกอย่างป่านเนี้ยพี่คีหลับสบายใจไปแล้วมั้ง พอพูดแบบนี้ก็นึกน้อยใจขึ้นมาเสียดื้อๆ ไม่มีผมคอยทำตัวน่ารำคาญใส่ พี่คีคงได้หลับเต็มอิ่ม ไม่ต้องไป คืนเนี้ยอย่าหวังว่าจะได้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ใส่พี่เขาอีก มา ซีนจะเอาหมีเน่าอ่ะ ผมร้องไห้โยเยเป็นเด็กสามขวบ ม้าเดินไปเปิดประตูก่อนจะกลับเข้ามาพร้อมหมีเน่าที่พี่คีเอามาให้ นี่ถ้าม้าไม่ไลน์ไปบอกอ่ะ คีคงนอนหลับสบายใจไปแล้ว สงสัยลูกแม่คงทำตัวน่าเบื่อเกินไป พี่เขาไม่ห่วงเลย อีกหน่อยอ่ะเขาก็คงจะไม่สนใจ ไม่สนก็ไม่ต้องสนสิ ซีนไม่เห็นจะแคร์เลย ผมกอดหมีเน่าหันหลังให้ม้าที่อยู่บนโซฟาตัวยาวมุมห้อง ก่อนจะร้องไห้ออกมาอย่างน้อยใจ พี่คีมันเบื่อผมแล้วจริงๆหรอ ไหนบอกว่าจะรักผมไง นั่นน่ะสิ ซีนไม่ได้รักคีเขาซะหน่อย เขาแค่ไม่สนใจแค่เนี้ย ซีนคงไม่รู้สึกอะไร นอนเถอะลูก ม้าพูดแทงใจดำ ผมเดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้องม้า เสียงอาเจียนดังออกมาเป็นระลอกระลอก เป็นห่วงซีนจนนอนไม่หลับ แต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่งม้า เออเออ ผมได้ยินเสียงอาเจียนอีกรอบในตอนเกือบตีหนึ่ง ขืนปล่อยไว้แบบนี้น้องได้ป่วยแน่ ผมตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่งม้าเคาะประตูเรียก ม้าครับ น้องเป็นยังไงบ้าง ไปดูเอาเถอะ อยู่ในห้องน้ำ ม้าดูเพลียๆ คงต้องคอยดูแลซีนจนยังไม่ได้นอนเหมือนกัน ผมรีบเดินเข้าไปในห้องน้ำ เห็นซีนนั่งกอดชักโครกอย่างหมดสภาพ ซีน ซีนครับ หายใจเข้าลึกๆ <laughs> หันหน้ามาหาพี่ หันมาทางนี้ครับ ซีนซบหน้าลงที่ไหล่ผมร้องไห้สะอึกสะอื้น <laughs> ซีนเหนื่อย <laughs> ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นนะครับ พี่อยู่นี่แล้ว ผมอุ้มซีนออกมาจากห้องน้ำ เมื่อเห็นว่าน้องไม่มีอาการอยากจะอาเจียนอีก คงนอนต่อห้องม้าไม่ไหวละมั้ง ม้าแซว ผมรู้ว่านี่เป็นวิธีการปราบเด็กดื้อของม้า และดูเหมือนว่าตอนนี้จะได้ผลมากซะด้วย ซีนนอนได้ ซีนจะนอนกับม้า คนปากเก่งบอก ถ้าปล่อยให้เด็กอยากเอาชนะงอแงอยู่แบบนี้ คืนนี้ทั้งคืนก็ไม่ได้นอนกันแน่ๆ กลับห้องเราดีกว่านะครับ ซีนอ้วกบ่อยแบบเนี้ย ม้าจะไม่ได้พักผ่อนแล้วนะ พรุ่งนี้ม้าต้องตื่นไปทำงาน ไม่ ซีน เหมือนจะคัดค้าน แต่ก็หยุดตัวเองเอาไว้ทัน ปากอิ่มเม้มเข้าหากันในทันทีเมื่อเห็นว่าสายตาดุๆของม้าส่งกลับมา อย่าดื้อนะครับ จะตีหนึ่งแล้ว ซีนต้องพักผ่อนนะ ยิ้มอะไร เป็นบ้าเหรอ น่ารำคาญ พอถึงเตียงปั๊บก็เปิดฉากเหวี่ยงผมทันที เก่งจริงๆเลยกับสามีเนี่ย เหนื่อยไหม ลองมาแพ้ท้องดูไหมล่ะ ถ้าพี่ทำได้อะพี่ทำไปนานแล้ว ขอโทษนะที่ทำให้ซีนลำบากอยู่คนเดียว ผมพูดพลางจับน้องให้เอนตัวนอนและห่มผ้าให้ นอนได้แล้ว ซีนง่วง พูดมากอยู่ได้ งั้นพี่ไปปิดไฟแล้วนะ ผมปิดไฟเสร็จสรรพก็ขึ้นนอนบนเตียงในตำแหน่งเดิม ก่อนจะฝาก Good Night Kiss ให้ภรรยาและลูกในท้อง ฝันดีนะครับเจ้าชายน้อย ฝันดีนะครับเจ้าตัวเล็กของป๊าป๊า ชีวิตไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ขอแค่สองชีวิตข้างๆเหมือนตอนนี้ก็พอใจที่สุดแล้ว ถ้าซีนคลอดอะ พี่จะเอาเด็กไปเลยก็ได้ ซีนไม่ได้ตั้งใจจะมีอยู่แล้ว ซีน อย่าพูดแบบนี้นะครับ นี่ลูกของเราสองคนนะ ลูกต้องการทั้งพ่อและแม่ พี่จะเอาลูกไปคนเดียวได้ไง ถึงจะใจหายที่ซีนพูดแบบนั้น แต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่ซีนพูดออกมา ซีนก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นจริงๆ เหมือนพูดเพียงเพื่อประชดผม ผมสัมผัสได้ แต่ซีนไม่อยากให้พี่ทนอยู่กับซีนเพราะลูก อีกอย่าง ซีนก็ไม่ได้รัก ต่อให้ซีนไม่รักพี่อะ พี่ก็จะรักซีนกับลูก พี่สัญญานะว่าจะดูแลครอบครัวของเราให้ดีที่สุด แล้วพี่ไม่คิดถึงใจซีนบ้างเหรอ ไม่ถามซีนเลยเหรอว่าซีนอยากอยู่กับพี่ไหม เสียงคนตรงหน้าสั่นๆเหมือนจะร้องไห้ พี่ไม่รู้ พี่รู้แค่ว่าพี่รักซีน พี่จะดูแลซีนให้ดี อย่าไล่พี่ไปไหนเลยนะ ผมดึงน้องเข้ามากอดไว้แน่น กลัวเหลือเกินว่าซีนจะขับไล่ไสส่งอีก ถ้าเป็นแบบนั้น อยู่ไม่ไหวแน่ๆ พี่คี ครับ นอนเถอะ ซีนง่วง ไม่อยากฟังอะไรแล้ว ครับ เดี๋ยวพี่ลูบหลังให้นะ แชท เฟรนด์โซน ทำไมกรุ๊ปมันเงียบจังวะ อึดอัดชิบหาย คิดถึงโซ่เหรอพี่โอ๊ค รำคาญสัตว์ หรือมึงคิดถึงกู กูจะคิดถึงมึงทำหาอะไรอีเจน เจอกันทุกวัน เออ ถ้ามึงคิดถึงไอ้เจนอ่ะ กูก็ว่ามึงบ้าละ นั่งอยู่ข้างกันเนี่ย นี่อยู่คณะกันเหรอ ใช่พี่ มีเรียนสิบโมง พี่กับไอ้เตอร์เรียนอิงเพิ่งเสร็จ กำลังจะออกไปหาอะไรกินกัน เรียนเสร็จก็ตามไปดิ ไปด้วยดิ โซ่ไม่มีเรียน ไปดูหนังไหม ไม่ได้ไปนานละ ไปดิ ไปไปไป ดี เจ๋งเจ๋ง เจ๋งสัตว์ จ่ายเองดิ แค่ไม่กี่บาท งกจัง งกเหี้ยอะไร ตั้งแต่เสียพนันให้ไอ้ซีนน่ะ กูก็โดนป๊าบ่นหูแฉะ เอ่อ คือ พวกมึงอยู่ไหนกัน อยู่ใต้ตึก ซีนน่ะ กำลังจะเข้าไปมอ เฮ้ย พี่ซีน ไปเรียนไหวเหรอ ไปทำเรื่องดรอป อ๋อ ไอ้ซีน ไปดูหนังกับพวกกูดิ ไม่เจอนานแล้วอ่ะ คิดถึงมึงว่ะ ไปดิ เดี๋ยวกูจะเอาเงินไปคืนพวกมึงด้วย ไอ้ซีน มึงโกรธกูปะเนี่ย บ้าเหรออีเจน ไม่ได้โกรธ กูตั้งใจจะคืนจริงๆ แต่เพิ่งมีโอกาส เปลี่ยนไปมาก งั้นเจอกันที่ใต้ตึกนะซีน โอเค เดี๋ยวพี่กับไอ้พีมไปรอพวกแกเรียนเสร็จแล้วค่อยไปพร้อมกัน งั้นโซ่ไปเจอที่โรงหนังเลยแล้วกันนะ ขอชวนพี่เหนือไปด้วย ติดผัว ก็คนมันมีอ่ะ ขอให้ไอ้เหนือมีเมียใหม่ ตบปากท่ออายุพี่เตอร์เดี๋ยวนี้เลย สัตว์ <laughs> สมน้ำหน้า น้องโซ่โดนพี่เตอร์ด่าสัตว์ ช่วงนี้ไปทำบุญด้วยนะน้อง พี่เตอร์ คุยเรื่องอะไรดี จบตอนแล้วก็หาเรื่องมาคุยกับทุกคนได้ตลอดเลย หมดเรื่องที่จะคุยแล้ว เอ่อ เอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตกก็เดี๋ยวจะอัดต่อให้ให้นะคะ ถ้าอัพไม่ทันวันนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วแต่เนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วมันเสียงดังมันอัดไม่ได้จริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ กดไลค์ทุกคอมเมนต์ แล้วก็เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะ